สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยมังงะ ช่องอ้วนน้อยซอยสองนะคะ มังงะที่จะนำมาสปอยนี้มีชื่อเรื่องว่าเกาะราคะ ผลงานของซึโมอิฮาระ เล่มนี้เป็นเล่มที่หกค่ะ แต่ก่อนที่จะรับฟังสปอย ลูน่าขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอ้วนน้อยซอยสองด้วยนะคะ เอาละค่ะ ไปฟัง ตอนที่ ยี่สิบห้า ทาโร่เข้าไปถามหาเจ้าหญิงว่ากำลังทำอะไร ซึ่งเธอก็ยิ้มออกมาและบอกว่าเธอกำลังทดสอบรสชาติ เพราะถึงยังไงวันนี้เธอก็พลาดการเข้าร่วมงานเลี้ยงแล้ว ได้ยินแบบนั้นเขาก็เดินเข้าไปตบหน้าของเธอทันที ก่อนจะบอกว่าอย่าแตะต้องสิ่งของที่เป็นของเขา ในตอนแรกเธอหน้าเสียนิดหน่อย แต่สุดท้ายก็หัวเราะออกมาเสียงดังก่อนจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่คาดหวังว่าจะได้เห็นจากเขา ว่าแล้วก็ลุกขึ้นไปหาเขาและบอกว่าถ้าเป็นราชาก็ต้องทำแบบนั้น จากนั้นเธอก็เช็ดเลือดที่มุมปากออก ก็จะถามเขาว่าเขาได้เจอกับผู้พิทักษ์แล้วใช่ไหม เขาเห็นอะไรบ้าง แล้วจำอะไรได้บ้างไหม เขาไม่ตอบและจ้องเธออยู่แบบนั้นซึ่งเธอก็จ้องเขาตอบเช่นกัน จนเขาได้แต่คิดว่าเธอกำลังหาข้อมูลอะไรอยู่ และเธอเป็นมิตรกับเขาจริงหรือเปล่า เมื่อเห็นว่าเขาไม่ตอบ เธอจึงสรุปเองว่าเขาไม่เห็นอะไรเลย จึงหันไปหาฮารุ และบอกว่าฮารุเป็นของเขาแล้ว ซึ่งเธอเองก็เช่นกัน เธอเป็นของอิจิโรตะมานานแล้ว และเขาก็ได้ครอบครองเธอ พอได้ยินแบบนั้น ทาโร่ก็มึนงงในสิ่งที่เธอพูด และภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่กระซิบข้างหูว่าเป็นของเขาก็โผล่เข้ามา และนั่นทำให้เขาเริ่มปวดหัวอีกครั้ง จากนั้นก็เข้าไปหาเจ้าหญิง พร้อมกับถามเธอว่าเธอคือมิซาเอะใช่ไหม พอได้ยินแบบนั้นใบหน้าของเธอก็แดงระเรื่อราวกับจะร้องไห้ออกมา จากนั้นก็จับมือของเธอไว้พร้อมกับบอกว่าเป็นเขาจริงๆ แต่เขากลับสะบัดมือออกแล้วก็บอกว่าเธอกำลังเข้าใจผิด แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเห็นภาพแบบนั้นก็ตาม ว่าแล้วก็ทรุดลงนั่งพร้อมอาการปวดหัว แต่แม้เขาจะบอกแบบนั้น เธอกลับยิ้มออกมาแล้วบอกว่าอิจิโรตะกลับมาแล้ว เมื่อรู้แบบนั้นเธอก็หัวเราะออกมา แล้วก็วิ่งไปทั่วห้องพร้อมกับบอกว่านี่คือชัยชนะของเธอ ว่าแล้วก็วิ่งเข้ามากอดทาโร่เอาไว้ แล้วบอกว่าเธออยากเจอเขาอีกครั้งมาตลอด และในครั้งนี้เธอจะต้องทำให้เขาเป็นราชาที่แท้จริง แต่เขากลับผลักเธอออกไป แล้วก็ถามว่าถ้าเธอคือมิซาเอะ แสดงว่ามาหาคนที่ตายนั้นก็คือมาหาเดียวกับที่เขาเห็น แต่เธอก็ไม่ตอบ เอาแต่บอกว่าเขาจะเป็นราชา ส่วนเธอจะเป็นราชินีของเขา แต่เขากลับยังไม่ละทิ้งความคิดเรื่องมาหาก่อนหน้านี้ และเพราะแบบนั้นเขาจึงจะเดินออกไป แต่เธอก็เข้ามาขวางเอาไว้แล้วบอกว่าเขาจะออกไปไม่ได้ ซึ่งเขาก็บอกให้เธอหลบไปโดยเรียกเธอว่ามิซาเอะ และยังบอกอีกว่าเธอเป็นเด็กดี คำพูดและการกระทำของเขาทำให้เธอถึงกับคุกเข่าลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเขาก็เดินออกไปทันที และทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนอยู่ในสายตาของฮารุตลอดเวลา ตอนที่ยี่สิบหก ทาโร่ไปที่เต็นท์ของมาฮาเขาเชื่อว่านั่นคือมาฮาที่เขาเห็นตอนที่ถอดวิญญาณออกไปเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเธอจึงมีสภาพเช่นนี้ไหนจะรอยบนคอของเธออีกแต่ไม่ว่าใครจะเป็นคนทำเขาจะไม่มีวันให้อภัยเด็ดขาดจากนั้นเขาก็กลับไปที่บ้านของเจ้าหญิงและเขาก็เอาแต่นั่งเหม่ออยู่แบบนั้นระหว่างนั้นเจ้าหญิงก็ถามฮารุว่าตัวเธอเองก็มีปัญหากับมาฮาใช่ไหมแต่เธอก็เงียบและได้แต่กำมือแน่นอยู่แบบนั้นจากนั้นทาโร่ก็บอกว่าความทรงจำของเขาตอนนี้ค่อนข้างจำได้มากขึ้นแล้วแต่เขากำลังปะติดปะต่อมันอยู่รวมถึงเรื่องที่เขาต้องทำด้วยว่าแล้วก็เงียบไปอีกครั้งก่อนจะรู้สึกว่าถูกมองอยู่จึงหันมาถามเจ้าหญิงว่ามีอะไรหรือเปล่าซึ่งเธอก็บอกว่าเธอเห็นเขาหน้าบึ้งจึงกลัวว่าอิจิโรตะจะหายไปอีกครั้งซึ่งเขาก็บอกว่าเขาคืออิจิโรตะและก็เป็นทาโร่ด้วยเธอจึงค่อยๆคลานเข้ามาหาเขาพร้อมกับบอกว่ามาฮาเองก็เชื่อมต่อกับต้นไม้ต้องสาปจึงอยากรู้ว่าเขาจะช่วยคืนชีพมาฮาไหมเพราะเธอจะช่วยด้วยเขาจึงบอกว่านั่นเป็นแผนการที่ดีแต่เขาจะต้องลงโทษให้เพียงพอสำหรับคนที่ทำร้ายร่างกายและจิตใจของมาฮาที่เขารักเธอจึงบอกว่าเธอเห็นด้วยซึ่งเขาถามอีกว่าเธอรู้บ้างไหมว่าเขาตายยังไงเพราะเขาจำเรื่องนั้นไม่ได้เลยซึ่งเธอก็ได้แต่อ้ำอ้ำอึงอึงและถือเป็นโชคดีที่ยูมิเข้ามาเรียกเธอเสียก่อนซึ่งเธอก็ถามไปว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่ยังไม่ทันตอบทาโร่ก็ถามขึ้นว่ายูมิเป็นน้องสาวของฮารุใช่ไหมแต่เธอกลับส่ายหน้าพร้อมกับบอกว่าไม่ใช่และถามอีกว่าเธอคือลูกสาวของทาเคโซใช่ไหมพอได้ยินแบบนั้นเธอก็มีท่าทีหวาดกลัวทันทีเขาจึงเดินเข้ามาหาเธอพร้อมกับบอกว่าไม่ต้องกลัวเพราะเขาไม่กัดและเขาก็คืออิจิโรตะนั้นทำให้เธอตกใจขึ้นไปอีกซึ่งหลังจากนั้นเขาก็เอื้อมมือไปจับที่ใบหูซ้ายของเธอจนมองเห็นต้นไม้ต้องสาปปรากฏขึ้นและนั่นทำให้ยูมิทรุดลงไปนั่งกับพื้นด้วยใบหน้าที่ดูทรมานและไม่นานจากนั้นเธอก็ปลดปล่อยความใคร่ออกมาเห็นแบบนั้นเจ้าหญิงก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาจึงอธิบายว่ามันคือเส้นประสาท เอ สิบ ด้วยการเข้าถึงต้นไม้ต้องสาปเขากระตุ้นให้ยูมิหลั่งสารแห่งความสุขออกมาเพราะคิดว่าไม่ได้เจอกันนานจึงอยากทักทายเล็กน้อยและเขาสามารถทำให้มิซาเอะได้ด้วยถ้าเธอต้องการว่าแล้วก็ยื่นมือไปตรงหน้าของเธอแต่เธอก็รีบถอยหลังออกไปพร้อมกับบอกว่าไม่จำเป็นจากนั้นเขาก็ขึ้นไปนั่งบนเฉลียงก่อนจะบอกให้ฮารุไปหาเครื่องดื่มมาให้ซึ่งเธอก็รีบทำตามทันทีฮินะกำลังเดินกลับบ้านโดยใช้ไฟฉายนำทางและในตอนนั้นเองเธอก็เจอกับยูมิซึ่งดูไม่สู้ดีนักและเมื่อเธอเข้าไปถามก็ทรุดลงนั่งทันทีเพราะถามว่าเกิดอะไรขึ้นยูมิก็บอกว่าอิจิโรตะฟื้นขึ้นมาแล้วนั่นทำให้เธอไม่อยากเชื่อยูมิจึงบอกอีกว่ามันคือเรื่องจริงเพราะพลังที่เขาใช้มีเพียงอิจิโรตะเท่านั้นที่ทำได้บางทีเจ้าหญิงอาจจะทำบางอย่างกับทาโร่ทำให้อิจิโรตะกลับมาพอได้ยินแบบนั้นเธอก็บอกว่าจะไปถามเจ้าหญิงด้วยตัวเอง ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ฮีน่ามาหาเจ้าหญิงที่บ้านและได้เผชิญหน้าอย่างไม่เกรงกลัวเธอเข้าไปกระชากเจ้าหญิงพร้อมก็ถามว่าเจ้าหญิงฟื้นคืนชีพอิจิโรตะขึ้นมาทำไมจริงอยู่ว่าพวกเธออนุญาตให้เจ้าหญิงหาความสุขให้ตัวเองได้ทุกอย่างแต่เรื่องของอิจิโรตะไม่ใช่สิ่งที่อนุญาตแล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกจะทำยังไงแต่เจ้าหญิงกลับบอกให้หุบปากจากนั้นก็บีบคอฮีนะเอาไว้พร้อมก็ถามว่าเมื่อเกาะแห่งนี้ถูกโจมตีและพังทลายใครเป็นคนช่วยทุกคนไว้ถ้าไม่ได้อิจิโรตะและเธอช่วยไว้จะเกิดอะไรขึ้นจะยังมีหน้ามาบ่นเธอเรื่องที่ฟื้นคืนชีพผู้มีพระคุณแบบนี้อยู่ไหมว่าแล้วก็ปล่อยมือจากคอของฮีนะแล้วจับใบหน้าไว้แทนจากนั้นก็บอกว่าให้เลิกกังวลเรื่องนั้นไปเพราะนอกจากอิจิโรตะจะกลับมาแล้วเขายังจำเรื่องการตายไม่ได้นั่นแปลว่าเขาเป็นคนอยู่ก่อนเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นและนั่นทำให้ฮีนะสงบลงในตอนนั้นเองทาโร่ก็ตะโกนเรียกหาเจ้าหญิงซึ่งเธอก็บอกว่าเดี๋ยวออกไปจากนั้นก็หันมาบอกฮีนะว่าบอกทุกคนให้ทำตัวปกติและอย่าสร้างปัญหาใหม่ให้อิจิโรตะเด็ดขาดเพราะเธอจะไม่ยอมให้เขาทำในสิ่งที่เขาต้องการอีกต่อไปเธอยังบอกอีกว่าผู้หญิงจะต้องมีความเจริญและไม่ถูกผู้ชายทำอะไรก็ได้อย่างที่ต้องการเธอจะไม่ยอมให้อิจิโรตะทำแบบเดิมอย่างการแยกตัวไปอยู่หมู่บ้านนิรันดร์อีกในครั้งนี้เธอจะเป็นคนนำทางให้เขาเองว่าแล้วเธอก็เดินออกไปหาทาโร่ที่รออยู่เธอกอดเขาจากทางด้านหลังแล้วถามว่าเขาเรียกเธอทำไมเขาจึงบอกว่าจะชวนเธอไปฟื้นคืนชีพให้มาฮาจากนั้นก็ถามว่าทำไมเธอต้องใส่โซ่เอาไว้แบบนี้เธอจะบอกว่าเป็นเพราะเธอผิดพลาดจากการกลับมาเกิดวิญญาณของเจ้าของเดิมของร่างกายนี้ยังคงอยู่ในตัวเธอก็เลยมีบางครั้งที่มันทำสิ่งที่มันชอบเช่นตอนที่เธอหลับหรือกำลังอ่อนแรงซึ่งถ้าหากมันเลือกที่จะฆ่าตัวตายเธอคงทำอะไรไม่ได้เลยเขาจึงบอกว่านั่นเป็นเรื่องที่แปลกมากซึ่งเธอก็ถามว่าเขาหมายความว่ายังไงเขาจึงบอกว่าเจ้าของร่างอาจอยากไปเจอผู้คนแต่เธอก็บอกว่าไม่สามารถให้มันเกิดขึ้นได้เขาจึงถามอีกว่าทำไมซึ่งเธอก็บอกว่าแม้เขาจะถามแต่เธอก็บอกได้เพียงว่าเธอจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นเด็ดขาดว่าแล้วก็เดินออกไปซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันที่ฮารุเดินเข้ามาพอดีซึ่งเขาก็พูดขึ้นว่าปกติเจ้าหญิงหรือมิซาเอะเป็นเด็กที่แปลกประหลาดแบบนี้และดูเหมือนว่าเธอจะกังวลเรื่องนี้เกินไปว่าแล้วก็นอนราบไปกับพื้นทั้งยังบอกอีกว่าจากสิ่งที่เจ้าหญิงพูดก่อนหน้านี้แสดงว่าทั้งวิญญาณและความทรงจำสามารถถูกแทนที่ได้ตลอดเวลาแต่ฮารุก็บอกไปว่านั่นไม่ใช่ความจริงซึ่งเขาก็ยังคงยิ้มออกมาเธอจึงบอกเขาว่าเธอมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามเขานั่นคือทาโร่ยังอยู่ไหมเขาจึงลุกขึ้นนั่งและบอกว่าเธอกำลังคุยกับเขาอยู่แต่เธอก็บอกว่าเขาโกหกนั่นทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้นมาเล็กน้อยเธอจึงขอร้องเขาอีกว่าให้คืนทาโร่ให้กับเธอแต่เขากลับยิ้มออกมาแล้วก็ถามว่าเธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ว่าแล้วก็พุ่งขึ้นไปคล่อมเธอทันทีพร้อมก็บอกว่าเขาคืออิจิโรตะและเขาก็ยังนึกถึงความทรงจำกับเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบแม้เขาจะรักเธอมากก็ตามพอเขาพูดประโยคนั้นออกมาเขากลับรู้สึกว่ามันแปลกจึงถามออกไปว่าทำไมเขาถึงเจ็บที่หน้าอกแบบนี้เขาลุกออกจากร่างของเธอแล้วบอกว่าบางทีร่างนี้อาจไม่จำเป็นอีกต่อไป ดังนั้นต้องหาร่างกายอื่นมาทดแทน คิดได้แบบนั้นเขาก็เดินออกไปพร้อมกับตะโกนเรียกเจ้าหญิงไปด้วย ด้านฮารุยังคงอยู่ที่เดิม แต่เธอบอกกับตัวเองว่าจะต้องช่วยทาโร่ให้ได้ ตอนที่ ยี่สิบแปด ฮารุที่ตั้งใจว่าจะช่วยทาโร่ตัดสินใจเข้าไปขอคุยกับเจ้าหญิง ซึ่งเจ้าหญิงบอกว่าถ้าในเหตุการณ์ปกติ เธอจะไม่ให้ค่าผู้หญิงที่อยู่ในสถานะตกต่ำอย่างฮารุพูดคุยด้วย แต่ในตอนนี้ฮารุเป็นสมบัติของอิจิโรตะแล้ว เธอจึงอนุญาต ซึ่งพอได้ยินแบบนั้น ฮารุก็นั่งลงแล้วบอกว่าทาโร่ไม่ใช่ทาโร่แล้ว ซึ่งเจ้าหญิงก็บอกว่าใช่ เพราะเขาคืออิจิโรตะ แต่เธอก็บอกว่าไม่ใช่ เพราะมันเป็นเพียงความทรงจำของอิจิโรตะที่แสร้งทำเหมือนอิจิโรตะเท่านั้น ได้ยินแบบนั้นเจ้าหญิงก็ใช้เท้าแตะที่ปลายคางของเธอพร้อมถามว่าเธอต้องการจะพูดอะไร เธอจึงบอกว่าต้นไม้ต้องสาปเป็นระบบแลกเปลี่ยนร่างกายที่เก็บสะสมวิญญาณและความทรงจำของบุคคลใดบุคคลหนึ่งในเครื่องจักรของร่างที่มีชีวิตที่อยู่ในมิติคู่ขนาน ซึ่งวิญญาณของอิจิโรตะไม่ควรได้รับการบันทึกไว้โดยต้นไม้ต้องสาป ซึ่งหลังจากนั้นหลายชั่วอายุคนอิจิโรตะกลับชาติมาเกิดใหม่ในร่างของทาโร่ หรืออีกทางหนึ่งคืออิจิโรตะเป็นคนควบคุมต้นไม้ต้องสาปในฐานะระบบปฏิบัติการในสมัยนั้น เขาใช้สำเนาที่เขาเขียนขึ้นจากความทรงจำของเขาเอง ดังนั้นตอนนี้ความทรงจำที่ถูกคัดลอกเหล่านั้นกำลังแกล้งทำเป็นว่าเป็นอิจิโรตะ ไม่ใช่อิจิโรตะตัวจริง อิจิโรตะที่เจ้าหญิงมีความรู้สึกดีๆ ได้สับสนกับสำเนาความทรงจำของอิจิโรตะ และสูญเสียความสามารถในการแสดงตัวตนของเขา และคนที่อยู่ตรงนี้คือทาโร่ พอได้ยินแบบนั้นเจ้าหญิงก็ตบเธอจนล้มลงไป จากนั้นก็บอกว่าเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจ ที่ว่าฮารุเป็นส่วนหนึ่งของเธอ แต่ถ้าเรื่องนั้นเป็นความจริง ทำไมคนตกต่ำอย่างฮารุถึงรู้เรื่องนั้นได้ แล้วฮารุจะไม่อยากมีอิจิโรตะเป็นของตัวเองใช่ไหม นอกจากนี้เธอยังถามอีกเรื่องที่พี่ชายของฮารุพูดถึงการฟื้นความทรงจำของผู้ล่วงลับ ซึ่งเธอเชื่อว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนแล้วเช่นกัน ว่าแล้วเธอก็ตะโกนเรียกคนเข้ามา ก่อนจะสั่งให้เอาตัวฮารุไปขัง เพราะยังมีคำถามอีกมากมายที่เธอต้องการคำตอบ และฮารุอาจซ่อนบางอย่างไว้ภายใต้หน้ากากของผู้พ่ายแพ้ จากนั้นฮารุก็ถูกจับมัดตรึงไว้กับกำแพงในคุกที่ซาคาโมโตะถูกจับไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งหลังจากที่คนอื่นๆกลับออกไป ซาคาโมโตะก็เข้าไปดูอาการของเธอทันที ด้านอิจิโรตะในร่างของทาโร่กำลังเขียนแผนบางอย่างในกระดาษ ซึ่งมีเจ้าหญิงคอยก่อกวนอยู่ข้างๆ ระหว่างนั้นเธอก็ชวนเขาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่คุยกันค้างไว้ นั่นคือหากเธอและเขาร่วมมือกัน อาจจะสามารถควบคุมได้ทั้งประเทศ แต่เขากลับบอกว่าเรื่องพวกนั้นไม่เกี่ยวกับเขา แถมตอนนี้เขายังไม่เจ็บหน้าอกอีกต่อไปแล้ว เขาจึงอยากรู้ว่าฮารุอยู่ที่ไหน ซึ่งเธอก็บอกว่าไม่รู้ อาจจะไปเดินเล่นอยู่ข้างนอกก็ได้ ซึ่งเขาก็เชื่อและไม่ได้ถามอะไรต่อ ตอนที่ ยี่สิบเก้า เวลาผ่านไปนานมากแล้วในตอนที่อิจิโรตะยังคงเขียนแผนภาพบางอย่างซึ่งเจ้าหญิงก็นำชามให้เขาดื่มซึ่งเขาก็ยิ้มรับแล้วกล่าวคำขอบคุณเธอไปพอดื่มเสร็จเขาก็ชมว่าฝีมือของฮารุดีขึ้นอีกแล้วก็จะถามว่าฮารุอยู่ที่ไหนนั่นทำให้เจ้าหญิงไม่พอใจก่อนจะหยิกเขาไปทีหนึ่งพร้อมกับบอกว่าเขาทำให้เธอหงุดหงิดเขาจึงหัวเราะออกมาและบอกว่าเธอก็ยังคงเป็นเธอไม่ว่าจะร่างไหนก็ตามนั่นทำให้เธอคิดขึ้นมาได้ว่าแม้วิญญาณจะย้ายร่างแต่พอเติบโตไปเรื่อยๆร่างกายจะปรับตัวให้เข้ากับจิตวิญญาณโดยเฉพาะในการเปลี่ยนร่างขั้นทารกตั้งแต่แรกและเพราะแบบนั้นเธอจึงเข้าไปจับหน้าเขาและบอกว่าเขาเองก็ยังเป็นเขาไม่ต่างจากอดีตเลยว่าแล้วก็กอดเขาไว้แน่นแล้วจูบเขาทันทีไม่นานก็ถอนจูบซึ่งเขาได้บอกว่าสิ่งที่เธอพูดไม่ผิดเพราะสิ่งนี้เองก็ทำให้คิดถึงเหมือนกันเธอจึงบอกว่าเธอรอที่จะให้เขาปฏิบัติอยู่เสมอและรอมาหลายร้อยปีแล้วจนในที่สุดเธอก็ได้เขามาไว้ในมืออีกครั้งและจะไม่มีทางปล่อยเขาไปอีกซึ่งเขาก็บอกว่าการที่เธอรอมาหลายร้อยปีเธออาจจะแห้งเหี่ยวไปแล้วก็ได้ซึ่งเธอก็ถอดโซ่ออกพร้อมก็บอกว่าเธอต้องการทดสอบว่าเธอแห้งเหี่ยวจริงหรือเปล่าและหลังจากนั้นทั้งสองก็มีความสัมพันธ์กันแต่หลังจากนั้นอิจิโรตะก็กลับไปเขียนแผนผังต่อเห็นแบบนั้นเธอจึงถามเขาว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เขาจึงบอกว่าเขากำลังซ่อมเรือของมาฮาพอได้ยินแบบนั้นเธอก็ขยำกระดาษของเขาทิ้งก็จะบอกว่าอย่าทำแบบนั้นเพราะมันเป็นเรื่องที่โง่มากแต่เขากลับบอกว่าการฟื้นฟูเรือนั้นอาจจะมีข้อดีอยู่ก็ได้ซึ่งถ้าเขาทำให้มันกลับมาลอยได้ก็มีโอกาสที่จะได้ไปบ้านของมาฮาอีกสักครั้งแต่เธอกลับบอกให้เขาหยุดและบอกอีกว่าเขาทำมันไม่ได้และเธอจะไม่ยอมรับสิ่งนั้นว่าแล้วก็บอกว่าจะไปอาบน้ำซึ่งแม้เธอจะทำแบบนั้นเขาก็ยังยิ้มออกมาพร้อมกับบอกว่าแม้เธอจะบอกว่าไม่ยอมรับแต่เธอก็ไม่ได้พยายามจะหยุดเขาเลยด้านเจ้าหญิงเราจะเข้าไปในห้องน้ำเธอก็ร้องไห้ออกมาพร้อมกับบ่นว่าเขากำลังพยายามทำสิ่งนั้นอีกครั้งแล้วในขณะเดียวกันซาคาโมโตะพยายามจะถอดโซ่ให้ฮารุแต่ไม่ว่ายังไงก็ทำไม่ได้และในตอนนั้นเองก็มีเสียงดังมาจากข้างนอกเธอจะกอดฮารุเอาไว้เพราะคิดว่ามีบางอย่างกำลังจะเข้ามาซึ่งไม่นานจากนั้นโมโนะก็เปิดประตูเข้ามา ตอนที่สามสิบ โมโนะรู้ว่าซาคาโมโตะเป็นใครเธอจึงเดินเข้าไปปลดโซ่ให้ฮารุพร้อมกับต่อว่าด้วยความเครียดแค้นที่ทุกคนทำให้ฮารุหมดสติเพียงเพราะเป็นคนตกต่ำซึ่งถ้าเธอช่วยฮารุได้เธอจะไม่ให้อภัยหน้าไหนทั้งนั้นได้ยินแบบนั้นซาคาโมโตะก็ถามว่าโมโนะจะช่วยเธอและฮารุใช่ไหมโมโนะจึงบอกว่าเธอไม่ได้สนใจซาคาโมโตะแต่ถ้าเธอช่วยชีวิตฮารุเธอจะปล่อยซาคาโมโตะไปพร้อมกับฮารุและนั่นทำให้ซาคาโมโตะดีใจมากโมโนะบอกอีกว่าจะเอาเสื้อผ้ามาให้ทีหลังแต่ตอนนี้ต้องเรียกสติฮารุก่อนใช้เวลาไม่นานฮารุก็ค่อยๆลืมตาขึ้นโมโนะจึงบอกซาคาโมโตะให้เอาน้ำมาให้ ซึ่งเธอก็รีบทำตามทันที หลังจากที่ฮารุดื่มน้ำโมโนะก็บอกว่าไม่มีเวลาแล้ว สิ่งที่เธอควรทำคือออกไปจากที่นี่แล้วซ่อนตัวก่อน จนกว่าเรือเดินทะเลจะมาถึง และในตอนนั้นเองฮารุก็พูดออกมาว่าเธออยากไปที่โอโตเมะกาฮามะ ในขณะเดียวกันผู้คนกำลังเก็บกวาดซากสิ่งของต่างๆที่ใช้ในงานเลี้ยงที่ผ่านมา ซึ่งพวกเขาต้องจัดการให้เสร็จก่อนเรือเดินทะเลจะมาถึง ระหว่างนั้นฮินาก็เอาแต่คิดว่ามันจะไม่มีปัญหาจริงใช่ไหมสำหรับเรื่องที่อิจิโรตะกลับมา เพราะเธอเองก็ยังไม่แน่ใจว่านั่นจะใช่อิจิโรตะจริงหรือเปล่า เธอนิ่งไปจนผู้นำฝ่ายชายสังเกตเห็น และเข้ามาถามว่ามีอะไรหรือเปล่า นั่นทำให้เธออึกอัก เพราะไม่รู้จะบอกดีไหม แต่ในตอนนั้นเองเรจิก็พูดขึ้นมาว่าทาเคโซพี่ชายของฮารุไม่มาช่วยเก็บของเลย ผู้นำฝ่ายชายจึงหันไปบอกเขาว่าอย่าเรียกว่าทาเคโซ เขาจึงหันไปบอกว่าผู้นำเองก็ชื่อทาเคโซเช่นกัน แต่เขาหมายถึงพี่ชายของฮารุ จากนั้นเขาก็ยิ้มออกมาพร้อมกับบอกว่าอิจิโรตะทำตามสิ่งที่ต้องการจริงๆ นั่นก็คือสร้างคนที่เหมือนกัน ได้ยินแบบนั้นผู้นำก็บอกให้เขาหุบปาก แต่เขาก็กลับถามไปว่าทำไมถึงมาสั่งเขาทั้งๆที่อิจิโรตะทำให้ตัวเองกลายเป็นคนสำคัญ และยังได้รับพรหมจารีจากนางสวรรค์ ผู้นำจะบอกอีกว่าจะฆ่าเขาให้ได้ ซึ่งเขาก็ท้าทายอย่างไม่เกรงกลัวแม้แต่น้อย เห็นแบบนั้นผู้นำก็หยิบขวดขึ้นมาเพื่อเตรียมลงมือ แต่ฮีนาก็เข้ามาห้ามเอาไว้ พร้อมกับบอกว่าทาเคโซพี่ชายของฮารุไม่ได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรก ได้ยินแบบนั้นเขาก็ทิ้งขวดลง ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ยูมิเดินเข้ามาพอดี เขาจึงหันไปถามเธอว่ามีอะไรหรือเปล่า ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอรู้สึกไม่สบาย จึงอยากจะขอกลับก่อน พอเห็นสภาพของเธอเขาก็อนุญาตทันที ซึ่งหลังจากยูมิเดินออกไป ฮินาก็บอกว่ามีเรื่องจะคุยกับเขาตามลำพัง ด้านยูมิเดินไปหาอิจิโรตะที่บ้าน และขอให้เขาทำมันให้เธออีกครั้ง แม้เขาจะเข้าใจว่าเธอหมายความว่ายังไง แต่เขาก็ยังพูดเล่นกับเธออยู่แบบนั้น จนเธอต้องคุกเข่าขอร้องอย่างน่าสงสาร เขาจึงบอกให้เธอตามเข้าไปในบ้าน แล้วถอดเสื้อผ้าออก และเรื่องราวของเกาะราคะเล่มที่หกก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแลกเปลี่ยนให้พวกเราทีมงานได้อ่านความคิดของเพื่อนๆกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเกาะราคะเล่มที่เจ็ดในคลิปหน้านะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูสปอยมังงะสยองขวัญ และต้องการเนื้อหาที่โหดจริงจัง ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของอ้วนน้อยซอยสอง สมาชิกทุกคนจะได้รับอิโมจิสุด Exclusive และสิทธิในการรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร รับชมวิดีโอที่มีเนื้อหารุนแรงแบบไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์ สิทธิในการเลือกบทมังงะที่อยากดูได้ในแต่ละเดือน และที่พิเศษไปกว่านั้น สำหรับสมาชิกระดับสูงสุด รับไปเลยไฟล์มังงะต้นฉบับที่ใช้ในการสปอย เสิร์ฟตรงถึงมือคุณจากประเทศญี่ปุ่น เลือกระดับความคลั่งมังงะในตัวคุณ แล้วกดสมัครสมาชิกเลย จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน